สนุกใหญ่เลยค่ะแม่แม่ นี่ดูค่ะ
ดินห่อนดินนี่จู
ใช่ตัวไม่มีงวง โอ้ย โอ้ยเอะเอะแม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่เรียกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคน และผู้ติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้นะคะ วันนี้พาน้องจูเนียร์ พาน้องจูเนียร์กับพี่บ๊อบ มาทักทายแม่แม่ค่ะ วันนี้ ดูดู ร้อน เล่นคนเดียวอ่ะ จะเล่นคนเดียวแบบว่าเบียดพี่ออกอย่างเงี้ย ดูดู
มีแต่
<laughs>
มีแต่ตัวตัว
ดู คงจะขึ้น <laughs> ใช่ เดี๋ยวสักพักคุณแม่ธันวาจะได้เรียกแล้ว ทั้งพี่ทั้งน้อง
เต็มหนา
<laughs> จุยเบิ้งน้ำเบิ้งมันเหี่ยวป่ะจุย
ฮะเอาไหม
ข้างล่างนี่นะ
เบอร์เบอร์ โอ้ย
สวัสดีค่ะ คุณแม่สุภาวดี สวัสดีค่ะ คุณแม่ธนากร แล้วก็คุณแม่จันทนา ดู ความซนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ พอๆกันพี่กับน้อง
นอนหน่อย
เดี๋ยวสักพักคุณแม่ธันวาจะเรียกแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่เรียก คุณแม่มองอยู่ข้างในนู่นค่ะ
ยังไม่ดี
นู่นค่ะ
อยู่
อุ้ยอุ้ยดูอุ้ยอุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ครึ่งหนึ่งแชร์แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ครึ่งหนึ่งของชีวิต ขอบคุณมากๆค่ะ ดูค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย คุณแม่เรียก คุณแม่ธันวา เรียกด้านหลังแล้ว ลังเลค่ะ ยังไม่เข้าไปอีก โจอุ้ย ดู เอ้ย นี่ พี่บ๊อบเล่นคนเดียวเหรอ โยนถุงปุ๋ยใส่เลย ดู อ่างจูนะ พี่บ๊อบจะเล่นคนเดียวไม่ได้ดู หงุดหงิดให้พี่ด้วยนะ คือ ทำหงุดหงิดด้วย ดูดู ขอบคุณค่ะ คุณแม่นิยดา คุณแม่ถนอม ก็จะมาไลฟ์สลับกันกับน้องกอย่าค่ะ ไลฟ์ด้วยกันในเพจสตอรี่ช้างไทย ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดูค่ะ แม่เรียกแล้ว
ไม่ได้มาโอ้
คุณแม่ธันวาเรียกแล้ว อย่า อย่าทำลายแม่กวาดแม่ แม่เรียกแล้วเด้อ เวลาออกออกได้ เวลาเข้าหาทางออกไม่เจออีก โจ ดู
โอ้ยนะ
สัญญาณเสียงดังฟังชัดไหมคะแม่แม่
เดี๋ยว
ทำไมตรงนี้มันมันคือมืดเนี่ย คุณแม่ธันวาก็สบายใจเฉิมเลยค่ะกิน อารมณ์ดี แต่ถ้าเล่นนานกว่านี้เดี๋ยวคุณแม่จะดุละ โดโด
เป็นแม่อีก
ขอบคุณค่ะคุณแม่เยาวรักษ์คุณแม่สุภาวดีชัดค่ะดูค่ะ ไว้ใจไว้ใจพี่บ๊อบแต่ว่ากล้ากล้าปล่อยน้องจูออกมาเดินเล่นด้วย ปกติถ้าเขา ถ้าเขาไม่มีคนอยู่ด้วยหรือไม่ไม่ใช่คนที่เขาไว้ใจเขาจะ ตบงวงเรียกเรียกลูกเข้ามาทันทีค่ะแม่แม่ รั้วพังหมดใช่ค่ะดูค่ะ ดูไปละ ไว้ใจพี่บ๊อบ ก็เลยยังไม่เรียกลูกเข้ามา ดู อาบน้ำเสร็จปะแป้ง อาบน้ำเสร็จปะแป้งต่อดูค่ะ เล่นดิน โอ้ยโอ้ย
น้ำดื่มน้ำ
ถูกใจ ดู อะไรอะฮะดูอุ้ยดูค่ะ อุ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วทาแป้งค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่เบญจมาศ นี่ดู นี่ ขอบคุณค่ะน้องจูเนียร์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เพื่อ
<laughs> ใช่แล้วคุณแม่ พี่บ๊อบบอกว่าอ่างใหญ่มากแต่สำหรับน้องจูนี่แบบ แคบเหลือเกิน
ดู
ลงไปเต็มทั้งตัวเลยดูค่ะงวงน้อยๆนี่ สะบัดตามคุณแม่เมื่อครั้งก่อนที่คุณแม่พาสะบัดให้ดู พี่บ๊อบบรรยายหน่อยอ้าวอีสานเนี่ยน้องเห็นยัง
มองเห็นแล้ว
น้องเห็นยังล่ะ
มอง
โอ้ยบ่หู
น้องสะบัดดิน
น้องสะบัดดิน อ่ะ เต็มหน้าพี่บ๊อบเลยจูเอ้ยดู ดู
โอ้ยน้ำไฟ
ต้องถือตาน้องเด้อ ใส่ลังให้น้อง โปะดินโปะโคลนค่ะโปะดินกันแมลงใส่แต่ข้างหลัง โอ้ย โอ้ย สนุกใหญ่เลยค่ะแม่แม่ นี่ดูค่ะ
ดินห่อนดินี่จู
ช้างอีกตัวไม่มีงวง โอ้ย ดื้อพอๆกันพี่น้องคู่นี้ หนีหนีแม่ธันวาออกมาเล่น นี่คุณแม่ยังไม่เรียกสวัสดีค่ะคุณแม่ไซโยโกะ นี่คุณแม่ยังไม่เรียกแม่ธันวายังไม่เรียกค่ะเดี๋ยวสักพัก เล่นนานเกินคุณแม่จะเรียกละ นี่ดู นี่ อุ้ยดูค่ะ ทาแป้งอาบน้ำแล้วทาแป้งค่ะ ไหน ไหน ทาแป้งนี่ สะบัดงวงสะบัดงา ไปไกลแล้วเด้อไปไกลแล้ว แมว แมวเด้อ แมว อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวแมว แมวเป่าเด้
เธอ
<laughs> คุณแม่เป็นจมาศระวังขาหลังพี่จูใช่แล้ว กลัวแมวค่ะ แมวเป้าแมวโพง หยานแมวเป้า
อาบน้ำ
ไปไกลไปไกลดิแมวเป่ากินตับเลยเด้
ไปไกลที่สั่งปลาเลยสิ
ดูดู เดินไปไกลไม่กล้าเดินไปไกลค่ะเรียบวิ่งกลับมาแน่แน่ ไปไกลอีกแล้ว
อันอันนี้มังเก้า
แมวเป่าป่ะจู
สั่งปลา
<laughs> ช้างตัวนี้ดูค่ะ ไม่กล้าไปไกล
ระวังสั่งปลาเด้อ
ระวังสางปลาด้วยพี่บ๊อบ
สั่งปลาเอาเลยเลย
อุ้ย
สั่งปลา
เบิ่งเบิ่ง <laughs> เสียงพี่บ๊อบ ดูค่ะ
เดี๋ยวแมวกันหล่อนกินดิ
แม่เนาะแมวมีแมวปลานะหมอ <laughs> ดู
มาเล่นน้ำไหม
รวมตัวกับกอหญ้านี่ไม่ไม่อยากพูดถึงเลยค่ะ
ตัวเพื่อน
บันเทิงแน่นอน
ว่าทำไม บางครั้ง เอ๊ะ
โอ้ยเสื้อขาวๆดูค่ะเสื้อขาวๆกลายเป็นสีน้ำตาลหมดแล้ว ดู ไม่เล่นน้ำแล้ว พอแล้ว ตอนนี้จะเล่นดินต่ออาบน้ำแล้วก็เล่นดินต่อ ไปไกลอีกแล้ว บ๊อบหน่องไปไกลอีกแล้วแมวเป่าบ๊อบ
ว้าว ว้าว
<laughs> ต้องจูว่าเสียงเสียงอะไรก็ไม่รู้ของพี่บ๊อบนี่
เดี๋ยวมาเล่นโคนไว้นี่
มองมองข้างหลังนี่ดูค่ะ
เจอกันคืนนี้
ท่าตักดิน
เจอ
กำลังฝึกฝึกทำตามแม่ธันวาเวลาแม่ธันวาหอบดินแล้วก็โบกใส่ตัว ไม่รู้หอบโดนดินไม่โดนสะบัดอย่างเดียว กลัวแมว แมวป่าแมวโพงเด้อแมวเป้า ทานข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่สุภาวดี
ตัวเปื้อน
พี่บ๊อบตัวการ ดูค่ะ พี่บ๊อบตัวการนะแม่แม่ดื้อทั้งสองเลยหัวโจก เอาครูออกละน้องเหยียบครูแตกเลย
สี่สี่เวลาคู่สีน้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ
กัน ต่อกันแค่นี้
ดูค่ะ <laughs> ง่วงน้อยๆดุกดิกใช่แล้วแม่แม่ชอบมาก
เดดับเบิลยู
ไม่อยากให้น้องจูโตเลย เหมือนกันเลยค่ะ อยากให้ตัวแค่นี้ตลอดไปเลย ดู
ใช้น้ำมัน
อ้าว
คู
เต็มอ่าง
เอ็ม อาร์
ดู อ่างนี้เพื่อจูคนเดียว ลงไปคนเดียวก็เต็มแล้ว ดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดโคนล่อเล่นก่อน มาไหนมันดี
อ้าวอ้าวอ้าว
เออเออ
โยนให้มันอีกนะ
เดี๋ยวมันด้วย มันเดี๋ยวมันด้วยมันต้องใคร
เบิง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  จะเอาคู่ไปไหน ขอคลูกับพี่บ๊อบ น้องจะเอาคู่เห็นยังอ่ะให้น้องเบิงน้องจะเอาคู่ไปทำอะไร
เอาไปเห็ด
โอ้ยจะเอาคลู
เอาคุณไปกับ
เห็นพี่บ๊อบเอาได้คลูจะเอาคลูด้วย
ทำไมบุญตัวเป็นบาปกรรม
พี่บ๊อบได้คลูจะเอาคลูด้วย ดูเอาเห็นพี่ออกก็จะออกตาม พี่เล่นก็จะเล่นด้วย พี่ได้คลุก็จะเอาคลุด้วย อะไรทุกวันนี้ถ้าอะไรต้องซื้อมาสองอันละพี่บ๊อบอันหนึ่งน้องจูอันหนึ่ง ดูค่ะ
จะชื่อเกิดตุ๊กตามา ตุ๊กตาไงดูนี่มัน
ตุ๊กตาในโดเรมอนเห็นไหม ขอบคุณค่ะคุณแม่อ้อ
เลย
อีหยังอีกแนวนี้บัดนี้สไลเดอร์ เบิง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  ดูอ้าวขุดหาหยังอีก
โอ้ ที่บอกให้คุด
ดู
เดี๋ยวเลย อันนี้ก็ดีละ
พอแล้ว โปะโคลน โอ้ย เป่าโคลนกันแมลงนะพอกตัวอีก ดูอ้าวดูโอ้ยโอ้ย เป็นคุ้ยหน่อยแล้วเด้อบัดนี้ เล่นโคลนละ ดูดูค่ะไป ดูค่ะ เสียงคอกแคกคอกแคกในคอถูกใจพี่จู เท่ขึ้นไปทั้งๆคุณมั้ง น้องจูอายุ ห้าเดือนแล้วค่ะวันนี้วันที่อะไรฮะ วันนี้วันที่ยี่สิบเนาะ
โอ้ติโอติโย
ห้าเดือนหนึ่งวัน
วาเตวาโลกาเต
ครบห้าเดือนเมื่อวานค่ะแม่แม่ ค่ะ ใช่พี่ชายที่แสนดีเลยค่ะคุณแม่สุภาวดี ดื้อพอๆกัน โอ้ยโอ้ย มืนหัวซักดอกเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย สาดไปแห้งๆมั้ง ถูกใจค่ะโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่บ๊อบตักมาอีกแล้วพี่บ๊อบ ดู
ไก่
วิ่งไปหาพี่บ๊อบ พี่บ๊อบสาดให้จูอีก นี่ ดูพี่ชายพี่ชายก็ตามใจเหลือเกิน น้องสาวคนเดียว ดู น้องสาวคนเดียวแบบว่าตามใจมาก ดาวนี่แม่แม่ควันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันระบบเขาจะให้มาเองหรือเปล่าตอนนี้ระบบยังไม่ให้ดาวมาเลย เลยนะคะแม่แม่เขาว่าอย่างนั้นล่ะ ยังไม่ขึ้นดาวให้เราเลยของของเพจ นะคะ อ้าวอ้าว ดู ดู พี่บ๊อบตักอีกแล้วพี่บ๊อบ
โอเคโอเคเป็นนั่งรอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย บอกให้พี่บ๊อบตักน้ำอีก เยอะๆเลย <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ย เป็นปักโค่นแล้วเด้อมันนี่ปักขั้วปักขั้วแล้วเด้อ อ้าว
เป็นนั่งรอ
เร่งให้พี่บ๊อบตักน้ำ ตัวเองเล่นอย่างเดียว เบิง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  พี่ชายก็ตามใจน้องเหลือเกินค่ะ เออ ดู พี่ชายตามใจน้องน้องสาวคนเดียวด้วย น้องสาวคนเดียวดูค่ะ แม่ธันวามองเห็นจูไหม แม่ธันวาเหรอคะแม่แม่แม่ธันวามอง ดูค่ะแม่ธันวาอยู่ด้านในค่ะ มองดูน้องจูเล่นห่างๆดูค่ะ แม่ธันวามองอยู่ด้านในค่ะดูค่ะ ไม่ได้เล่นไกลแม่มาก ยังไม่เรียกยังไม่เรียกลูกเข้าไปเลย ปล่อยให้เล่นก่อน พี่บ๊อบ พี่บ๊อบขยันตักน้ำเหลือเกินแม่แม่ ดู
ควมที่ไหนมาเร็ว
น้องก็เร่ง น้องก็เร่งเหลือเกินดู บอกให้พี่ตักเร็วๆอีกดู โอ้ย เร่งพี่ พ่อละเฮ้ย อืออืออือ
พอพอ
พี่บ๊อบบอกว่าพอพอพอแล้ว ดู
อาบน้ำกูละ ไว้
<laughs> พี่บ๊อบบอกว่าไม่ไหวแล้วแหละจู สวัสดีค่ะคุณแม่เบญญาภาสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ โอ้ยเอะเอะแม่เรียกแล้ว แม่เรียกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่เรียกแล้ว ดู
มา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 
สวัสดีค่ะคุณแม่อามิตาน่ารักมากขอบคุณค่ะดูแม่เรียกแล้วเอะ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 เมื่อกี้ คุณแม่ธันวาเรียกแล้วค่ะ ใช่ค่ะเสียงเสียงคอกคอกแคกแคกในคอนี่แบบว่าถูกใจ แบบว่าพึมพำพึมพำในคอกำลังหัดออกเสียงหัดพูด คุณแม่เรียกแล้ววิ่งเข้าไปแล้วค่ะ คุณแม่เรียกเอะเอะเอะเมื่อกี้ <laughs> รีบวิ่งเข้าไปเลย ดูไปแล้ว คุณแม่บอกว่าเลิกเล่นแล้วเลิกพอแล้วน้องจูก็รีบวิ่งเข้าคอกเลยค่ะ รู้ความมากคุณแม่ปล่อยให้ แม่ธันวาปล่อยให้เล่นสักระยะหนึ่งแล้วสัก คุณแม่บอกให้พอก็รีบวิ่งเข้าไปแล้ว ไม่เล่นแล้วใช่ไหม
เล่นอยู่เล่นอยู่
อายเล่นคนเดียวและน้องเขาบ่เล่นละ น้องจูไม่เล่นแล้ว แม่บอกให้เลิกเล่นแล้ว เหลือพี่บ๊อบคนเดียว น้องจูไม่เล่นแล้วค่ะ คุณแม่เรียกเข้าไปแล้ว สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอลาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะดูค่ะ